รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เวลาเที่ยงคืนนิด ๆ แบบนี้นะครับเอิร์ธเราสองพี่น้องกลับมาพบกับแฟน ๆ รายการ M-Cut สาระและความบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ
มีหนังดีๆ เด็ด ๆ มาฝากกันเหมือนเดิมว่าแล้วเริ่มต้นเลยดีกว่าครับผมนะครับ
ใช่ครับ
ขอเริ่มต้นแบบแอคชั่นมันๆเป็น thriller ด้วยข้างหลังเลยนี่ครับกำลังโผล่ทะลุออกมาเลย
โอ้โห โอ้โห
มาในรูปแบบของ 3 มิติหรือว่า 3D ด้วยครับ
ใช่เขาบอกว่าหนังเรื่องนี้ชื่อว่า Bait นะครับ Bait 3D หรือว่ามันเป็นเรื่องราวของฉลามแล้วก็เรื่องราวของสึนามิ เป็นการเล่าเรื่องซึ่งแตกต่างจากหนังฉลามทั่วๆไป แต่เขาบอกเป็นหนังที่มีคุณภาพเพราะมีการลงทุนสูงและเป็นสามมิติโดยใช้กล้องตั้งแต่การถ่ายทำในครั้งแรก
ซึ่งคราวนี้มันก็น่าจะยิ่งสะพรึงกลัวแล้วก็มีอรรถรสในการรับชมเพิ่มเติมมากแน่นอนนะครับ
ถูกต้องแล้ว
แต่ว่าก่อนที่จะไปลุ้นระทึกกันครับ ไปอัปเดตกันก่อนดีกว่าครับว่า5อันดับหนังทำเงินฝั่งสหรัฐอเมริการอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงขึ้นลงอะไรอย่างไรกันบ้างนะครับ กับ Box Office โดย Major Cineplex ครับ
ช่วง Box Office สนับสนุนช่วง Box Office โดยโครงการ English on Screen ครั้งที่ 6 ชิงทุนการศึกษาไปเรียนภาษาอังกฤษที่ต่างประเทศ
Iron facing kicking
อันดับ 5 นะครับตกลงมา จากอันดับที่ 4สำหรับภาพยนตร์เรื่อง The Bourne Legacy หนังแอคชั่นภาคต่อที่เล่าเรื่องราวของฮีโร่
Meaning what?
คนใหม่ซึ่งต้อง
Meaning we will burn the program to the ground.
เสี่ยงเป็นเสี่ยงตายจากเหตุการณ์ใน 3 ภาคแรกทำรายได้เพิ่มอีก 4 ล้านเหรียญทำรายได้รวมไปแล้ว 103.7 ล้านเหรียญ อันดับที่ 4 นะครับตกลงมาจากอันดับที่ 3สำหรับภาพยนตร์แอคชั่นที่รวมดารานักบู๊ของวงการเอาไว้มากที่สุด เรื่อง The Expendables 2 นำแสดงโดย Sylvester Stallone Arnold Schwarzenegger Bruce Willis Jet Li Jason Statham และอีกมากมายทำรายได้ไปอีก4ล้าน7แสนกับ 50,000 เหรียญ อันดับ 3 นะครับ เป็นภาพยนตร์เข้าใหม่เรื่อง The Words เล่าเรื่องราวของนักเขียนหนุ่มที่เพิ่งประสบความสำเร็จอย่างสูงจากนวนิยายของเขา แต่ปัญหาคือเขาขโมยงานของคนอื่นมา และอดีตก็ตามกลับมาหลอกหลอนเขานำแสดงแบรดลีย์คูเปอร์เปิดตัวด้วยรายได้ 5 ล้านเหรียญ ยังคงอยู่ในอันดับที่ 2 นะครับ นั่นคือ Lawless เรื่องราวของแก๊งค้าของเถื่อนที่ถูกคุกคามโดยเจ้าหน้าที่คนใหม่ของรัฐที่ต้องการส่วนแบ่งจากพวกเขา เมื่อคนถือกฎหมายกลายเป็นผู้ร้าย ผู้ร้ายต้องกลายมาเป็นฮีโร่ทำรายได้ไปอีก 6 ล้านกับ 2,000 เหรียญ ยังคงอยู่ในอันดับที่ 1 นะครับสำหรับ The Possession เมื่อเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปซื้อกล่องโบราณมา แต่แล้วเธอก็ถูกวิญญาณร้ายในกล่องเข้าสิงทำให้ครอบครัวต้องหาทางปราบวิญญาณทำรายได้เพิ่มอีก9ล้านกับ5แสนเหรียญและนั่นคือ 5 อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในสหรัฐอเมริกาประจำสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับ ช่วง First Cut โรงภาพยนตร์ฮอลลีวูด4มิติ AIS 4DX แห่งแรกในเมืองไทย เปิดแล้ววันนี้ชั้น 5 Paragon Cineplex
You know that knot in your gut? That voice in your head? That feeling in the air? Sometimes it's the only warning you'll get.
What happened?
Get out that way!
Oh my God. What's that?
There's a 12-foot great white shark.
Help us! You gotta keep still, okay? The more you scream, the more the shark's gonna come.
Why does it keep circling? It's curious. Not sure what we are.
I can make it! I can make it!
เรียกว่าเป็นหนังที่ทำให้เราลุ้นกันแบบ
ใช่แล้วครับ
double นะครับหนีจากสึนามิได้แล้วยังจะมาเจอกับฉลามอีก
โอ้โห น่ากลัวมากเลยครับ
<laughs> แต่ว่าตอนนี้พักกันสักครู่ครับ ช่วงหน้ายังมีอีก 2 เรื่องครับ คราวนี้ก็เป็นลุยลุยบูบูแอคชั่นเหมือนกันนะ
ครบสูตรครับ
ถูกต้องครับ
สักครู่เดียวหลังโฆษณาครับ
ยังอยู่กับไวเลพินรีนะครับใน M-Cut สาระและบันเทิงเพื่อคนคอหนังครับ มาถึงช่วงนี้เราจะพาไปดูเบื้องหลังกันบ้าง สัปดาห์นี้หนังที่เราจะพาไปดูเบื้องหลังเนี่ยนะครับกำลังเป็นกระแสคนพูดถึงเยอะมาก
ใช่ครับ เป็นหนังแนวแอคชั่นไซไฟในโลกอนาคต เอิร์ธในปี 1995 เนี่ย มันก็เป็นยุคเริ่มต้นของการนำพวกซูเปอร์ฮีโร่จากการ์ตูนเป็นตัวละครเนี่ยนำมาสร้างเป็นหนังมาก และตอนนั้นมีหนังอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งซิลเวสเตอร์
ครับผม
สตาโลนเล่นคือ Judge Dredd ซึ่งเป็นตัวละครเกี่ยวกับหน่วยตุลาการไว้ปราบพวกอาชญากร
มาจากการ์ตูนที่ดังมากนะ
ถูกต้องเป็นการ์ตูนอังกฤษ
ครับผม
ณตอนนั้นเนี่ยถ้าดูตามค่าเงินถือว่าประสบผลสำเร็จมาก ย้อนหลังกลับไป 1995 มันกวาดเงินไป 113 ล้านเหรียญ
โอ้โห
ตอนนั้นชื่อว่า Judge Dredd
ครับผม
วันนี้กลับมาแล้วภายใต้ชื่อ Dredd 3D แล้วพระเอกเที่ยวนี้เปลี่ยนจากสตาโลนเป็นคาร์ลเออร์เบิร์นคาร์ลเออร์เบิร์นเนี่ยคนไทยอาจจะไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตา แต่เขาเล่นหนังมาหลายเรื่อง แล้วโดยเฉพาะเรื่อง Star Trek แล้วก็อีกเรื่องก็คือ Lord of the Ring
ครับผมนะครับในแง่ของเบื้องหลังครับผมได้อเล็กซ์กาแลนนะครับซึ่งคนนี้เนี่ยก็คือในเรื่องนี้เขาอำนวยการสร้างแล้วก็เขียนบทด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเขาก็อยู่เบื้องหลังหนังที่หลายๆคนชื่นชอบอย่าง 28 Weeks Later นะครับหรือว่า
ใช่ ถูก ถูกต้อง
Sunshine แต่คราวนี้เขามากุมบังเหียนแบบเต็มๆ วันนี้จะพาไปดูเบื้องหลังการทำงานครับกับ
ใช่
Dredd 3D ในเวอร์ชั่นของ 2012 นะครับกับ Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติ
America is an irradiated wasteland. Within it lies a city. 800 million people living in the ruin of the old world. Only one thing fighting for order in the chaos.
Dredd is the ultimate lawman. He is judge, jury, and executioner.
Dredd to control. In pursuit of suspect vehicle.
He's a good guy and he's a badass at the same time.
Do you require backup?
No.
It's an irresistible combination.
2000 AD was first published in February 1977. It grew out of the traditional boys' adventure comic, of which there were numerous titles across the 60s and 70s.
The Second World War comics were starting to not fade away exactly, but become less relevant, and the future, science fiction, and what might be coming in the future was incredibly exciting.
I had been editor of other comics and had created for one of them a sort of Dirty Harry takeoff called One-Eyed Jack. And so when Pat Mills was putting together 2000 AD, I said to him, the one thing you don't have is a tough cop.
Well, you got one now.
I went away and wrote the story using the name Judge Dredd. He was so standout. Once you saw him, you couldn't forget Judge Dredd.
I think the move to push Dredd was certainly risky on the part of the publishers, but I think that that sums up kind of 2000 AD's attitude to take risks.
I think it's partly because Dredd has an adult aspect to it. It's like watching an 18 certificate film when you were 12.
Dredd's harshness, if you like, is one of the compelling things. It's something we kind of can rail against, but we actually need, and we kind of love to hate him. And that makes for interesting stories. It's his determination to do the right thing. It's his single-minded focus on justice.
He represents the law and unflinching. He has ethics, but at the same time, he's the embodiment of a fascist justice society.
As much as the stories were about Judge Dredd, they were really about what it is like to live in this world. And I think that in this film that Alex Garland's done a really wonderful job of showcasing those people.
Admirable.
It's one of the beauties of Dredd that you can tell any kind of story. You can tell an outright comedy, you can tell a tear-jerking tragedy, you can tell a political satire. Anything goes in Dredd because you've got this vast city.
It just shows that they really hit on something with the creation of Dredd, and that's why it has such longevity and why it's still going strong today. The tone that they've picked is absolutely right for the first movie.
10 seconds to comply.
You got 5.
It introduces the character, it introduces the world in a very hard and violent way, and I think that's absolutely right for the tone of what Dredd should be.
Thanks for the heads up.
เอิร์ทครับจากบู๊ไซไฟตอนนี้มาถึงบู๊แนวใหม่ เป็นการกลับมาของเลียมนีสันในบทบาทของอดีตสายลับ
ครับผม
CIA ที่เขาบอกว่าถ้าคุณนำลูกสาวผมไป ผมจะไปตามหาคุณ และผมจะสังหารคุณให้ราบคาบ
อ่าฮะ
นั่นเป็นคำขวัญที่เลื่องชื่อมากของพระเอกในหนังเรื่อง
ครับ
Taken
ครับ
ซึ่งกลับมาแล้วกับ Taken 2 วันนี้เรามีสกู๊ปพิเศษมาฝาก พูดถึงเรื่องราวของการออกแบบสตันท์และฉากการต่อสู้ที่พิถีพิถันมาก
ครับผมนะครับใครที่ติดใจกับภาคแรกภาค2นี่เข้มข้นกว่าใครที่ยังไม่ได้ดูภาคแรกครับก็ควรจะไปดูเลยครับว่าที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันสนุกสนานแล้วก็มันแล้วก็ลุ้นกันขนาดไหนนะครับมีมาฝากกันกับเบื้องหลังนะครับเป็น
ถูก ใช่
Hollywood Cut เรื่องที่2ที่เราเอามาฝากกันนะครับกับ Taken 2 สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติครับ
ช่วง Hollywood Cut สนับสนุนโดย Hot Pot Buffet นานาชาติ